สวัสดีค่ะ เดี๋ยวฟ้าวันนี้จะมาสอนทำแอปพลิเคชันนะคะ เป็นเกมง่ายๆค่ะ ชื่อเกมว่า Touch Me นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ไปที่ Start New Project นะคะ ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเรากันเลยค่ะ เราเปลี่ยนสกรีนหนึ่งนะคะ ให้เป็นชื่อโปรเจกต์ของเรานะคะ นี่ค่ะ เราได้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ Canvas นะคะ ลาก Canvas เข้ามานะคะ แล้วตั้งค่า Canvas นะคะ ความสูง สามร้อยห้าสิบ นะคะ ความกว้าง Full Parent นะคะ Full Parent นะคะ จะได้เต็มจอนะคะ แล้วก็ลาก Image Sprite นะคะ เพราะว่าเราจะใช้เกมเป็น Touch Me ภาพเคลื่อนไหว จะเป็นเกมสุ่มไปมานะคะ แล้วเราก็กด Touch ไปที่นั้นที่ Image Sprite นะคะ แล้วก็จะมีคะแนนขึ้นนะคะ Image Sprite นะคะ อันแรก หนึ่ง เปลี่ยนชื่อเป็น Dog นะคะ Image Sprite สอง นะคะ เราก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น Cat อัปโหลดภาพนะคะ อัปโหลดภาพ Dog นะคะ ที่เราได้เตรียมไว้แล้ว น้องหมา ปรับขนาดเป็น สูง หกสิบ นะคะ แล้วก็กว้าง หกสิบ ต่อไปนะคะ เป็นน้องแมวนะคะ อัปโหลดไฟล์ภาพน้องแมวเลยค่ะ ความสูงของน้องแมวก็ หกสิบ พิกเซลนะคะ ความกว้างก็ หกสิบ พิกเซลนะคะ เท่ากับน้องหมานะคะ ต่อไปค่ะ ลาก Component Label นะคะ จาก User User Interface นะคะ มาเป็นตัวบอกคะแนนนะคะ แล้วก็ลาก Button ลงมาไว้ข้างล่าง ไปที่ Rename นะคะ Component นะคะ Rename เป็น Score โอเคนะคะ แล้วก็ Button นี่นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Reset นะคะ แล้วก็จะมาตั้งค่านะคะ ตั้งค่าสกอร์ เป็นฟอนต์ขนาด สิบหก นะคะ ตัวหนาค่ะ Text เปลี่ยนในช่อง Text นี้เป็นสกอร์นะคะ แล้วก็ button นะคะ button เปลี่ยนเป็นตัวหนานะคะ ฟอนต์ สิบหก เท่ากันนะคะ ลบ text ข้อความในช่อง text เปลี่ยนเป็น reset นะคะ ปุ่ม reset เอาไว้ reset ค่านะคะ ต่อมาค่ะ เลือกไปที่ Media นะคะ เลือก Sound ค่ะ Sound เสียงนะคะ เวลาเรากดปุ่มนะคะ ถ้าเกิดเรากดโดนผิดตัวก็จะมีเสียงขำนะคะ แล้วลบแต้มด้วยนะคะ ตั้งค่านะคะ ปุ่ม Sound นะคะ แล้วก็ไปที่ อัปโหลดไฟล์นะคะ อัปโหลดไฟล์เสียงเข้าที่ปุ่ม Sound นะคะ เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปที่ กลุ่มเซนเซอร์นะคะ ลากคล็อกนะคะ ใส่เข้าไปนะคะ นาฬิกานะคะ แล้วเราก็จะไปเขียน คำสั่งกันเลยนะคะ เราก็จะมาเขียนบล็อกคำสั่งของ Image Sprite นะคะ Image Sprite สักครู่นะคะ คำสั่ง Image Sprite เปลี่ยนเป็น Move นะคะ ไปที่ Set ค่า Dog นะคะ Set Dog X นะคะ Duplicate ได้เลยนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนเป็น Y ของ Cat ก็เหมือนกันนะคะ Duplicate ออกมา Copy เปลี่ยนตรงนี้เป็น Cat เปลี่ยนตรงนี้เป็น X ต่อไปนะคะ คูณนะคะ เราก็จะมากำหนด กำหนดการเคลื่อนที่ของ น้องหมากับน้องแมวของเรานะคะ ข้อมูลเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าสนุกค่ะ เราก็สามารถ duplicate ได้เลยนะคะ แต่เราต้องเปลี่ยนค่าด้วยนะคะ อันนี้ค่าความกว้างเราก็จะเปลี่ยน อันนี้เป็นค่าความสูงนะคะ ค่าความสูงของแกน x และก็แกน y duplicate ออกมานะคะ ก็ตรงนี้เป็น cat นะคะ ค่าแกน x นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น cat เราก็จะได้บล็อกคำสั่งของ image size นะคะ ต่อไปค่ะเป็นบล็อกคำสั่งคะแนนนะคะ เสียงและสั่นนะคะ ไปที่คะแนนก่อนนะคะ เราต้องสร้างตัวแปรเก็บคะแนนขึ้นมานะคะ score นะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น score update นะคะ Set score text นะคะ Set score text join คำสั่ง join นะคะ text string ว่างแล้วก็เขียนเข้าไปว่า score man แล้วก็ global score นะคะ อันนี้เป็น score นะคะ คะแนน ก็จะเป็น ถ้าเรากดโดนน้องหมานะคะ อันนี้จะเป็นทัชน้องหมา เราก็จะมาเริ่มเขียนการโดน กดโดนน้องหมากัน ถ้ากดโดนน้องหมาเราก็จะได้คะแนนนะคะ ถ้ากดโดนน้องหมานะคะ ก็จะได้คะแนนบวกหนึ่ง เสียงนะคะ สั่น ถ้ากดโดนแล้วก็จะมีเสียงสั่น เอ๊ะจะมีความสั่นนะคะ ห้าร้อยเกิดการสั่น เก็บสกอร์ สกอร์ติด ต่อไป น้องแมวนะคะ ถ้าเราแตะโดนน้องแมว ถ้าเราแตะโดนน้องแมว คะแนนเราก็จะลดลง ทีละสองนะคะ สกอร์ก็จะถูกอัปเดต ไปที่สกอร์อัปเดตนะคะ แล้วก็จะมีเสียงขำ คือชาวหนึ่งนะคะ สั่น ห้าร้อย รีเซ็ตนะคะ นี่ก็จะเป็น เมื่อแตะโดน น้องหมาคะแนนก็จะขึ้นบวกหนึ่งนะคะ แล้วจะมีสั่นสั่นสะเทือน ถ้าจะแตะโดนน้องแมว คะแนนก็จะลบสองนะคะแถมจะมีเสียงขำและสั่นด้วยนะคะ ต่อไปบล็อกคำสั่งนาฬิกานะคะ บล็อกคำสั่งนาฬิกากับบล็อกรีเซ็ตนะคะ บล็อกคำสั่งนาฬิกานะคะ time move เคลื่อนย้ายนะคะ ต่อไปบล็อกคำสั่ง reset นะคะ เมื่อกด reset set global score นะคะ ก็จะ reset ก็จะ reset เป็น ศูนย์ ก็ โอเคก็เป็นศูนย์ค่ะ เพราะคำสั่งอาจจะเยอะไปหน่อยนะคะ แต่ว่าสนุกค่ะ แล้วเราก็เมื่อเราทำเสร็จนะคะ เราก็ build ค่ะ build app for view คิว อาร์ code ลงเครื่องเราได้เลยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ